สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC นครพนมนะครับ ชุด สาม ตัวนะครับ ชุด สาม ตัวครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ชุด สาม ตัวนะครับผมเนาะนี่ครับครั้งแรกเพิ่นให้มาครับผมนี่ครับประมาณ หกเจ็ด มือที่แล้วครับผมเนาะให้เด่นที่ แปด ครับ แปดสอง เม็ดเดียวนะครับของ FC นครพนมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นชุด สาม ตัวเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็สรุปให้ FC ทางช่องนะครับเป็นจางเขามาเพิ่นว่างวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผม มาดูที่ผมทำคลิปสรุปครับผม สิบสอง สำนักครับผมเนาะ เด่นชนกันที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ สรุป สิบสอง สำนักเด่นชนกันที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เม็ดเดียวนะครับนี่ครับ ติดตามพหัส Channel ได้ที่ทาง YouTube นะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมทาง Facebook นะครับผมเนาะ นี่ครับ มาให้ FC ทางช่องเบิ่งแป๊บหนึ่งครับผมเนาะปู่สามแปดครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ แม่สระบุรีครับก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สองสำนักแล้ว สามสำนักของแม่ใจดีกทมครับก็เจ็ดหนึ่งนะครับ สามสำนัก สี่สำนักเป็นของปู่เจ็ดสองครับก็มีเจ็ดหนึ่งนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ สี่สำนักแล้วห้าสำนักครับเป็นของพี่ทอพารวยครับหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ ห้าสำนักหกสำนักหนุ่มลำปาวครับเจ็ดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ FC ใจดีครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลุงโชคดีครับลุงโชคดีก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่แดงท่าพระครับก็หนึ่งเจ็ดนะครับล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ FC ตังครับผมเนาะนี่ครับ ก็หนึ่งเจ็ดล่างนะครับ FC ตังครับ ต่อมาครับ พี่ต่ายอรับแลครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งล่างครับ นี่ครับ ต่อมาครับอาจารย์ต้อยครับก็ชอบที่หนึ่งเจ็ดล่างนะครับ นี่ครับ อาจารย์ต้อยก็ชอบที่หนึ่งเจ็ดล่างนะครับ แล้วก็เลขป้านีนะครับเลขป้านีก็มีที่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ครับหกตัวมีนะครับหนึ่งเจ็ด นี่ครับผมเนาะสรุปงวดนี้สิบสองสำนักในช่องผมตรงกันที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับ สรุปล่างสิบสองสำนักเด่นที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ เอฟ ซี นครพนมนะครับ เพิ่นโทรมาครับผมเนาะตอนเที่ยงครับผมเพิ่นว่าพหัสลงคลิปให้พี่หน่อยนะงวดนี้พี่มั่นใจมากนะครับผม หลังจากที่พี่ให้ชุดสองตัวไปแล้วคลิปนี้พี่จะให้ชุดสามตัวนะครับผมแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นะครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับ มาเอาแนวทางครับผม ของ เอฟ ซี นครพนมนะครับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว ชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี นครพนมครับ เดี๋ยวผมเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องฟังแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผมผมฝันว่าครับผม ผมฝันว่าผมได้อุ้มน้องคำแพงครับผมเนาะแล้วก็น้องคำแพงขี่ใส่ผมเต็มตัวแล้วครับผมเนาะ ในความฝันครับผม ผมว่า เลขงวดนี้ครับผมเนาะเลขผมนะเขาแล้วผมว่าครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะเลขความฝันครับผม ความฝันผมนะครับ เอฟ ซี นครพนมนะครับ ชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับ บนครับ เด่นที่ สามครับผมเนาะ สาม เม็ดเดียวครับนี่ครับ สามเม็ดเดียวชุดสามตัวครับชุดสามตัว ให้มาครับ เดี๋ยวปากกานี้กว่า สี่ สาม หกครับผมเนาะ สี่ สาม หกเม็ดเดียวนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมนี่ครับ สี่ สาม หกเม็ดเดียวครับ งวดนี้ครับผมเนาะในช่องผมกับบนครับผมเนาะเด่นสามครับผมเนาะบนเด่นที่ สามนะครับ แต่ว่าจับคู่งวดนี้ บ่ค่อยตรงกันครับเนาะบ่ขึ้นล่างครับผมล่างเด่นที่หนึ่งรองสองแต่ว่าจับคู่ตรงกันก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับแต่ว่าบนครับผมเนาะจับคู่ไม่ตรงกันนะครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสามทับหกแปดครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะนี่ครับชุด สองตัวแล้วก็ชุดสามตัวนะครับ ของ FC นครพนมนะครับ นี่ครับ ชุดอันนี้ชุดตัวเดียวนะครับผมเนาะนี่ครับสองตัวเม็ดเดียวอันนี้สามตัวเม็ดเดียวครับ เพิ่นว่าครับเนาะ สามเน้นที่บนนะเน้นบนครับผมเนาะ นี่ครับเน้นบนนะครับ ครับ หรือว่าจะออกแปดสามเอ่ยครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผม FC นครพนมนะครับชุด สองตัวมีแค่หางเดียวครับนั่นก็คือครับแปดสองนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวครับชุดสามตัว ให้มาเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ให้มาสามครับสี่สามหกตัวเดียวเน้นๆนะครับ สี่สามหกนะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ มาแคปหน้าจอได้ครับผม แคปหน้าจอนะครับ นี่ครับสรุปล่างสิบสองสำนักเด่นชนกันที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่ะกับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพร ให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม